ทุกคนคงเคยได้ยิน 5 ทหารเสือของโจ๊กก๊กกันแล้วใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วฝั่งวุยก๊กของโจโฉก็มี 5 ทหารเสือด้วยเช่นเดียวกัน จะเป็นใครบ้างเดี๋ยวมาดามจะเล่าให้ฟังค่ะ เริ่มที่คนแรกเตียวเลี้ยว อดีตเคยอยู่กับลิโป้ก่อนถูกโจโฉเกลี้ยกล่อมให้มาอยู่ด้วย เพราะรักชอบในฝีมือ ซึ่งเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง สร้างผลงานเด่นๆ มากมาย เช่นรักษาเมืองหับป๋าซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการรบกับซุนกวน คนที่ 2 เตียวคับเคยเป็นทหารเอกของอ้วนเสี้ยว แต่เพราะเบื่อหน่ายการเมืองภายในจึงไปสวามิภักดิ์กับโจโฉและสร้างผลงานให้วุยก๊กอย่างมากมาย และเคยสู้กับเตียวหุยได้อย่างสูสีอีกด้วย คนที่ 3 งักจิ้น เป็นคนรูปร่างเล็กแต่จิตใจห้าวหาญเกินตัว เก่งกาจในเชิงยุทธช่วยงานรับราชการโจโฉมาตั้งแต่ตอนปราบตั๋งโต๊ะ มีบทบาทในช่วงต้นๆ โดยเฉพาะการช่วยโจโฉรวบรวมกำลังพล คนที่ 4 ซิหลง ขุนพลผู้มีขวานใหญ่เป็นอาวุธ ออกศึกสำคัญให้กับโจโฉหลายครั้ง ครั้งใหญ่สุดคือการรบกับกวนอูสู้กันถึง 80 เพลง จนกวนอูต้องล่าถอย ชัยชนะครั้งนั้นทำให้ได้เลื่อนขั้นเป็นนายพลในที่สุด และคนสุดท้ายคนที่ 5 อีกิม มีความซื่อสัตย์จงรักภักดี เคร่งครัดในระเบียบวินัย และเป็นคนที่โจโฉไว้ใจมากที่สุดคนหนึ่ง กว่าจะมาเป็น 5 ทหารเสือ สังเกตได้ว่าพวกเขาใช้ความอดทน ภาคเพียรห้าวหาญเพื่อสร้างผลงานให้ประจักษ์และมีความจงรักภักดีต่อเจ้านาย สังเกตได้ว่า 5 ทหารเสือของวุยก๊กแม้จะไม่โดดเด่นเท่ากับ 5 ทหารเสือของโจ๊กก๊กแต่เมื่อผนึกกับกำลังพลที่เข้มแข็ง รวมถึงความเป็นยอดผู้นำของพวกเขา ก็เพียงพอจะทำให้วุยก๊กยิ่งใหญ่ เกรียงไกรเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็งในยุคนั้นได้อย่างสบายๆค่ะ